ลงท่อเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะ ปู แผ่นศิลาแรงก็แผ่นปูนเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้เดินได้สะดวกสบาย ไม่ลื่นไม่ลื่นไม่เหนียวเดินหนัก วันนี้ก็เริ่มกบแล้วครับ นี่ครับ ช่างส่งครับ กำลังกบ เออ นี่ครับลงลองกบกำลังกบไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เหลือแค่นี้ แล้วเราจะกบ รอบบ้านเลย เราจะเว้นตรงนี้ไว้แบบสามทางแบบนี้ไว้แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมเพื่อเป็นบ่อพักนะท่านผู้ชมนะ ก็ เมื่อคืนนี้กับเมื่อวานฝนตกทั้งวันทั้งคืนครับก็ช่วยได้เยอะมากน้ำไม่ท่วมเลย ระบายได้ทันแจ๋วมากๆเลย เป็นการวาง วางจากต้นทางเนี่ยตัวนี้ไกลกว่าเพื่อนแล้วเป็นที่สูง วาง slope ไปถึงนู่น ข้างกำแพงไปถึงนู่นห่างกันประมาณร้อยเมตรนะ แต่ก็จะมีบ่อพักเป็นช่วงๆห้าเมตรบ่อพักหนึ่ง ห้าเมตรบ่อหนึ่งห้าเมตรบ่อหนึ่งครับท่านผู้ชม เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำฝนจะลงมานี่บ่อบ่อพักของมันมีเดินอยู่แล้วเราก็จะฝังท่อ จากโรเดิมเนี้ย ไปโผล่ตรงเนี้ย ลงบ่อตรงเนี้ยก็ สำเร็จเสร็จงานครับสำหรับการวางระบบท่อน้ำนะเดี๋ยวแต่ทำ ก่อบ่อปูนทำบ่อพัก จะก่อวิธีก่อแบบนั้นก็ค่อยมาดูกันอีกทีนึง แต่ระบบการวางท่อของเราก็เนี่ย เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ที่เหลือก็จะค่อยๆกบไปเรื่อยๆก็จะจบงานแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำหรับการวางระบบท่อน้ำทิ้งระบบบ้านก็ จะใช้เวลานานหน่อยครับขุดดิน ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยในคลิปเนี่ยมันสั้นนะ แต่ทำจริงๆนะท่านผู้ชมนะเกือบเดือน เนี่ย ขุดดิน แล้วอุปสรรคใหญ่ก็คือการ ฝนตกพอฝนตกหนักเราทำงานไม่ได้เราก็ต้องหยุดพัก หยุดไปวันๆหยุดไปวันเว้นวัน เพื่อหนีน้ำฝน มันก็เลยทำให้ใช้เวลานานหน่อย แต่ถ้าทำจริงๆก็ ประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์อาทิตย์หน่อยๆก็เสร็จแล้วครับ
ขอบนี้ไงลุง เดี๋ยวตรงกลางทางก็ได้เอาปูนหยอดลงไป เอาปูนหยอดลงไปก็ได้
อ๋อไม่ต้องหย่อนลุง
นะ
ต้องการให้น้ำซึมมาอยู่แล้ว
อ๋อ
ไม่ไม่ตรงไม่เป็นไร เป็นรูไม่เป็นไร
ไปขอเดี๋ยวปูนให้
นิดนึง
เดี๋ยวข้างนี้มา
ตอนเวลาเราก่อ
ด้านหน้าด้านหน้า
ตอนเวลาเราก่ออิฐแดงอิฐแดงอ่ะ เราไม่ต้องก่อใหญ่แบบนี้นะ ไม่ต้องก่อก่อใหญ่ตามที่เราขุดนะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพี่แม่ผม
อ๋อแค่ห้าสิบก็พอ
เอาแค่เออเอาแค่
เอาห้าสิบ
เอาแค่ปลายท่อเราก็พอแล้ว
เออ
เดี๋ยวป๋าเขาจะเป็นคนมาบอกเอง
ไม่เข้าเยอะ
พอ
ไม่ยากมั้งก่อปูนระดับช่างขนาดเนี้ย ขี้หมูขี้หมาเนี่ย
งานนี้
หนึ่งบ่อเด็กเด็ก เด็กเด็ก
อะไรดาวผมไม่รู้ว่า
เด็กเด็ก
หรือมอง นู่นนู่นใช่ไหม
นั่งพักก่อนก็ได้ มันเร็วไปแล้วเนี่ยป๋ายังไม่มาเลย
เดี๋ยวไป
ไออีกสองบ่อนี่หว่าใช่ป่ะ
บ้า
บ่อเดียว
บ่อหน้าอีกบ่อนึง
บ่อนู้นบ่อหนึ่ง
นี่บ่อหน้าอีกไง
เออ
เนี่ยบ่อที่บ่อไง
กินน้ำกันกินน้ำก่อน
ข้างหน้านู้นมีเหรอ
มี
ไม่
ที่ผมก่อนนี่
หกสิบ
หกสิบ อันนี้มาเจ็ดสิบ
อันนี้เจ็ดสิบที่ป๋าเขาเขียนไว้อยู่
ได้ได้ได้
อันนี้ใบที่แผ่นที่เราตัดแล้วนะครับท่านผู้ชมเราจะมาปิด
เจ็ดสิบนี่เผื่อป่ะ
เขาเผื่อแล้ว ก็จะปิดปากบ่อนี่ครับที่เราทำไว้นี่นะเนี่ยบ่อพัก
อ้าวเขียนแล้วโอเค
เออ เออสวยแล้ว
มีที่ยกด้วย
อืม มันถ้ามันเลยหน่อยมีมีที่จับ
ใช่
ดึงฝาเออโอเค ก็นี่เลยครับถ้าเราเสร็จแล้วเราจะปิด ต่อไปก็เป็นการตัดแผ่นปูนนะครับท่านผู้ชม
ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวอาจไปนะยังโทรไปบอกนะจะไปเบิ่ง เสียอ้อยแล้วเอาผู้เอา ตลาด บอกเรื่องหน้าบอกบอก หาต่อ อันนี้ แต่ไม่อยู่กับ ที่บอกหรอก แล้วว่ากู นั่นนะครับอยู่ไม่ได้ไม่ได้ บ้านเจ๊ว่าไงนี่ฝีมือเขากลับไปตามไปอยู่เรา
ฝีมือ เรื่องการ การ การอย่างคนนี้ใช้ได้เลยฝีมือคนนี้ใช้ได้
แม้แรงดีเหลือเกินนะ เอาตีนแตะหน่อยหักเลย
แน่ เติมพลัง
เขาเรียกฝ่าเท้าอรหันต์ ทำที่น่ากินเรื่องมากเนี่ยเพื่อ
มาพลังภายใน พลังภายใน
แล้วกำลังภายใน ทำของที่อันนั้นเท่ากลับไปหรอวะ
อันใด
พวกเยี่ยมพวกอย่างนี้เนี่ย
บัวบัวโอเค
กระจายไปหมดเลย เจ็บต้องให้เบิดละกัน
เดี๋ยวผมไปเอาดอกสวรรค์ที่ป่า สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาปูหญ้านะครับกับคุณลุง วันนี้จะเป็นคนวันนี้เป็นคนสวนนะ นี่คุณผู้หญิงเขาซื้อหญ้ามาให้แล้วก็ปู ตรงที่เราขุด นี่นะ ก็ที่กว้างพอเหมือนกันประมาณ
ทำบ่นั่นจอหู้หรอบ่
จอแล้ว
เริ่มจะนี่ไปแล้วเนาะ
เออ นี่
แต่ว่าอย่าลืมแผ่นพื้นเอามาใหม่เลย
เดี๋ยวทำเอง เหยียบเหยียบลง โอ้ยตอนนี้เป็นของตัวนี้แล้ว
เป็นอะไรก็ได้
อะไรก็ได้
เป็นได้หมดขอให้ได้ตังค์
ขอให้ตังค์ฮะ
เออ
ขอให้มีตังค์
เออให้เป็นหมาก็เอานะ
ขอให้ได้ตังค์ เอาท่านนั้น
ให้เป็นหมาวันละห้าพันเอาไหม
งั้นเอาสิ
เออ เออเอาทุกอย่างขอให้ได้ตังค์
ทำไมไม่เอา
เออ วันนี้มาปลูกหญ้าครับท่านผู้ชม หญ้าญี่ปุ่น
เราได้ทั้งนั้น หมูทำก็ได้ตังค์เอาทั้งนั้น
ปลูกง่ายๆนะครับท่านผู้ชมเขา ไม่ให้เราขุดไม่ให้เราไปพรวนดินเขาให้ปลูกแบบนี้เลย ตอนนี้เราวางได้เยอะนะครับท่านผู้ชม พูดกับท่านผู้ชม คุยกับท่านผู้ชมทางบ้าน ตอนนี้วางได้เยอะแล้ว เต็มหน้านี่แล้วท่านผู้ชมเนี่ย แล้วก็นี่เขา ซื้อมาเพิ่มอีกนะสองกองสามกอง หลายมัดอยู่ นี่ เราก็จะวางมานี่เลย อันนี้ซื้อมาเพิ่ม อันนี้ก็ซื้อมาเพิ่ม เนี่ยกองเนี่ย จะวางไปแต่ว่าวันนี้แดดร้อนจริงๆครับท่านผู้ชม แต่เราก็มี ดีใจที่มีงานทำ ทุกวันทุกวันใช่ไหมลุง นี่ครับ มาดูต่อครับไปเรื่อยๆ